วันนาทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี และเธอนั้นได้แต่งงานกับสามี สามีของเธอเป็นข้าราชการในกรมกรมหนึ่ง บ่อยครั้งสามีมักจะมีภารกิจ ที่ต้องเดินทางไปตรวจราชการในต่างจังหวัดเป็นเดือนๆ และด้วยทางสามีก็ยังมีพ่อของเขาอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ ส่วนคุณแม่ของสามีได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว พ่อของสามีนั้นเป็นข้าราชการเกษียณอายุแล้ว กินบำนาญอยู่บ้านเฉยๆ ซึ่งตอนนี้ท่านก็อายุราวๆ หกสิบกว่าๆเห็นจะได้ บ้านที่วันนาและสามีอยู่นั้น เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ บรรยากาศร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ และมีศาลานั่งเล่นที่ริมคลอง บ่อยครั้งในวันหยุด เธอจะชอบมานั่งถักไหมพรมเล่น และก็เผลอหลับไปที่ศาลาริมน้ำเป็นประจำ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อวันนาได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้ กับสามีและพ่อสามีได้ไม่นานนัก เธอก็สังเกตดูว่าพ่อสามีนั้นจะชอบมองเธออยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไร พอเธอแอบสังเกตดูพ่อสามีมาสักพัก ท่านชอบที่จะจ้องมองเธอ ด้วยสายตาแปลกๆ ยังไงชอบกล แต่เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร และคิดว่าท่านคงจะเอ็นดูถึงคอยสังเกตความประพฤติ และความเป็นแม่บ้านว่าเธอนั้นดีหรือเปล่า วันนารู้สึกเกรงๆอยู่เหมือนกัน เวลาที่ท่านมอง และสามีของเธอก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ซึ่งวันนาเองก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับสามีเธอด้วย วันนาสังเกตได้ ยิ่งเวลาที่เธอเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เมื่อออกมาแล้วใส่ชุดคลุมออกมาทีไร หลังจากนั้น พ่อสามีก็มักจะชอบเดินสวนเธอเข้าไปในห้องน้ำ ต่อจากเธอเลย เป็นประจำ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าทำไมท่านถึงได้ชอบเข้าไปต่อจากเธอนัก หรือว่าบางคืนที่วันนาเสร็จกิจกับสามีแล้ว ลุกเข้าไปในห้องน้ำเพื่อล้างทำความสะอาด เมื่อเธอออกมาก็ต้องเจอกับพ่อสามีนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาที่ห้องรับแขก และจะเฝ้ามองสังเกตเธอทุกทีไป แต่เธอนั้นก็แกล้งทักท่านไปตามมารยาท คุณพ่อยังไม่นอนอีกเหรอคะ แล้วพ่อสามีของเธอก็จะตอบว่า อืม รอดูหนังอยู่น่ะ หรือบางครั้งก็จะเป็น ยังไม่ค่อยง่วง อะไรทำนองนี้ตลอด จนมาวันหนึ่ง ท่านไม่ค่อยสบาย คงเพราะว่าท่านไม่ค่อยจะได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ หรืออาจจะมัวแต่นั่งจ้องวันนาจนดึกๆดื่นๆทุกครั้ง สามีก็ได้พาท่านไปหาหมอ รวมทั้งตัววันนาเองก็ติดรถไปด้วย จนหมอตรวจอาการแล้วก็พูดว่า คนไข้ไม่ได้เป็นอะไรมากนัก เพียงแต่มีอาการอ่อนเพลียไปบ้าง เลยให้ยาบำรุงและวิตามินมาทาน และให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้ แต่ก็ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้นะ เช้าวันรุ่งขึ้น สามีก็บอกว่า เขานั้นจะต้องเดินทางไปทำงานในต่างจังหวัดหลายวัน และเป็นแบบนี้บ่อยๆ ตกเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง สามีก็จะบอกกับวันนาว่า ให้เธอนั้นช่วยดูแลพ่อของเขาด้วย ถ้าไม่สบายก็ช่วยจัดหาหยูกยาให้ท่านกินหน่อย รวมถึงเรื่องข้าวเรื่องน้ำด้วย วันนาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องรับคำสามีตามหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดี หลังจากที่สามีได้เดินทางออกจากบ้านไปแล้ว วันนาก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำงานตามปกติ แล้วก็ได้เดินเข้าไปดูอาการของพ่อสามีที่ในห้องของท่าน ว่าท่านเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าอยากจะสั่งอะไรให้เธอช่วยได้บ้าง เมื่อเธอเปิดประตูห้องของพ่อสามีเข้าไปนั้น เธอก็พบว่าได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นมันคาวคละคลุ้งห้องไปหมด แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก หลังจากนั้นเธอก็ได้จัดยาและอาหารให้ท่านเอาไว้ทาน ในตอนที่เธอไม่อยู่บ้าน แต่ท่านก็บอกว่าให้เธอช่วยพยุงท่านไปที่ห้องน้ำที ท่านบอกว่าท่านเดินไม่ค่อยไหว ใจรู้สึกวิววิว กลัวจะเป็นลมล้มไปเสียก่อน วันนาก็เลยต้องเข้าไปพยุงท่านเข้าห้องน้ำตามที่ท่านต้องการ เมื่อท่านลุกจากที่นอน ท่านก็เข้ามาเกาะที่คอวันนาทันที ซึ่งเธอก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไร พอเห็นว่าท่านไม่สบาย แต่พอพาเดินไปถึงห้องน้ำ ท่านบอกว่าช่วยพยุงไปที่โถส้วมด้วย และให้เธออยู่เป็นเพื่อนคอยดูท่านจนเสร็จกิจ เธอก็นึกอยู่นานทีเดียว แต่ก็เอาเถอะ ไหนๆก็เป็นพ่อสามีนี่นา คงไม่มีอะไรหรอก หลังจากนั้นท่านก็ยืนปลดทุกข์ต่อหน้าเธอเลย เมื่อเธอเห็นแล้วจึงตกใจมาก อะไรกันนะ ทำไมท่านถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเธอ แล้วอาการตอนนี้ของพ่อสามีไม่เหมือนคนไม่สบายเลย ยังดูแข็งแรงทั้งคนและเจ้านั่นด้วย หลังจากยืนอึ้งไปสักพักหนึ่ง เธอก็แกล้งหลบหน้าไม่มองไปที่ท่าน แต่ท่านนั้นน่าจะตั้งใจให้เธอเห็น เธอตัวสั่นไปหมดเพราะทำอะไรไม่ถูก เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นอะไรที่ไม่ใช่สามีตัวเอง แล้วมันก็ดูใหญ่โตกว่าสามีเธอมาก วันนามือไม้สั่นไปหมด หัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ก็ต้องจำทนยอมดูแลท่านเพื่อสามีของเธอ จนท่านทำธุระเสร็จ ท่านก็บอกให้วันนาพยุงท่านไปนั่งที่โซฟา แล้วเธอก็ออกไปทำงาน วันนั้นวันนาทำงานไม่รู้เรื่องเลย ภาพเมื่อเช้ามันติดตา คนอะไรนะ ขนาดป่วยอยู่ ยังขนาดนี้ นี่ถ้าท่านแข็งแรงปกติดี มันจะสักขนาดไหน นึกแล้วเธอก็รู้สึกแปลกๆอยู่เลย ความสุขที่สามีให้กับเธอจริงๆแล้ว มันก็ไม่ค่อยจะเต็มที่สักเท่าไหร่ เพราะสามีเองมักจะทำงานหนักและเครียดมาก เมื่อกลับมาถึงบ้านก็กินข้าวอาบน้ำ แล้วก็ต้องนอนก่อนทุกทีไป บางคืนวันนามีความต้องการมาก ต้องเป็นฝ่ายเริ่มกวนสามีก่อนทุกครั้ง เขาก็จะไม่ค่อยสนองตอบเท่าไหร่ บางทีก็ทำกับเธอแบบนกกระจอกยังไม่ทันจะกินน้ำเลย สามีก็เรียบร้อยไปก่อนทุกที ซึ่งมันก็ทำให้เธออารมณ์เสียอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้จะไปบอกใคร เพราะไม่อยากให้สามีไม่สบายใจ จนเลิกงานเย็นนี้ เธอรีบกลับบ้าน เพื่อมาคอยดูแลพ่อสามี ตามที่สามีฝากดูแลท่านเอาไว้ พร้อมกับทำข้าวปลาอาหารให้ท่านทานเรียบร้อย แล้ววันนาก็เปลี่ยนชุดทำงานออก เพื่อจะได้ไปอาบน้ำ เพราะว่าเธอเหนื่อยล้าเหลือเกิน วันนี้เธอใส่กระโปรงค่อนข้างสั้น เป็นกระโปรงสีขาว และเสื้อสีแดงคอเว้า โดยเธอจะสวมเสื้อนอกทับอีกที แต่พอกลับบ้านมา เธอก็จะถอดเสื้อนอกออก โดยจะเหลือเฉพาะเสื้อด้านในที่เป็นคอเว้าสีแดง และกระโปรงสีขาวเท่านั้น ด้วยตัววรรณาเองเป็นคนผิวค่อนข้างจะขาว และรูปร่างอวบ จึงดูว่าเธอจะเป็นเป้าสายตาของบรรดาหนุ่ม และคนแก่ทั้งหลาย และรวมไปถึงพ่อสามีด้วย พอท่านเห็นเช่นนี้ ท่านก็มองเธอแทบจะไม่ละสายตาเลยทีเดียว เหมือนกับไม่เคยเห็นกันมาก่อน แต่เย็นนี้ดูอาการของท่านคงจะทุเลาลงแล้ว กินอาหารได้ปกติ พอวรรณาบอกว่าจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เธอก็จะมองและบอกต่อว่า เออ ดีๆ อาบเสร็จ ทำธุระเสร็จแล้ว ช่วยมานวดให้พ่อหน่อยนะ พ่อปวดเมื่อยแข้งขาเหลือเกิน เธอนั้นก็ได้แต่รับปากท่านไป โดยไม่ได้คิดอะไร จนเมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จ เธอก็ได้ใส่ชุดนอนผ้าลื่นๆมันๆ เหมือนปกติที่เคยใส่ตอนนอนออกมา และเดินมาหาท่านที่โซฟา และก็ถามท่านว่า พ่อจะให้ทำอะไรคะ ท่านก็บอกว่าให้ช่วยมานวดที่หลังให้ท่านหน่อย รวมทั้งที่ขาด้วย เขารู้สึกปวดเมื่อยไปหมด จนแทบจะเดินไม่ไหว หลังจากนั้นเธอก็ปรนนิบัติเสมือนเป็นพ่อแท้ๆของเธอ ท่านก็ลงมานอนกับพื้นที่ปูพรมเอาไว้ แล้วก็เอาผ้าห่มลงมาปูนอนอีกที ตอนแรกท่านก็นอนคว่ำหน้าบนหมอน ให้วรรณาเข้าไปนวดที่หลัง เธอก็นวดไปจนทั่วแผ่นหลังของท่าน แต่แล้วท่านก็พลิกมานอนหงาย แล้วก็ให้เธอนวดไล่ตั้งแต่เท้าขึ้นมาเรื่อยๆ ตามแข้งและขึ้นมาถึงโคนขา เธอสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติขึ้นมา เธอจึงอดนึกถึงภาพที่ได้เห็นเมื่อเช้าไม่ได้ ทำให้เธอหน้าร้อนวูบวาบไปหมด เหงื่อซึมกาย มือและใจสั่นเทา แต่ระหว่างที่เธอต้องก้มๆเงยๆนวดท่านอยู่นั้น เธอสังเกตเห็นท่านจ้องมองมาที่เธอตลอดเวลา แทบจะไม่ละสายตาเลยทีเดียว มิน่าล่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ วันนาก็เลยอยากจะแกล้งยั่วท่านเล่นๆ ให้ท่านรู้สึกกระชุ่มกระชวยก็แค่นั้น วันนาแกล้งท่านอีกเป็นเวลาพักหนึ่ง เพราะมัวแต่ก้มๆนวดขาให้ท่าน จนในที่สุด พ่อสามีคงจะอดใจเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ท่านลุกขึ้นมาและโน้มคอเธอไป ซึ่งเธอก็ไม่ทันระวังตัว รสสัมผัสจากชายแก่ มันทำให้เธอถึงกับอ่อนระทวย หมดเรี่ยวหมดแรงเอาดื้อๆ จะร้องก็ไม่กล้า คืนนั้นมันทั้งสั่นและตื่นเต้นมากๆ จนวันนาเองก็ลืมไม่ลง